สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับ
ค่ะวันนี้อยากจะให้อาจารย์ช่วยสรุปถึงสถานการณ์ของ กลุ่มต่างๆกลุ่มติดอาวุธทั้งหลายนะคะที่อยู่ในหลายๆประเทศอาเซียน มีกลุ่มอันไหนบ้างและกลุ่มเหล่านี้เนี่ยถือว่าเป็นภัยคุกคามต่อสถานการณ์ความมั่นคงของภูมิภาคนี้ไหมคะอาจารย์คะ
ครับ ถ้าเราพูดถึง เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ของเราหรือว่าในชื่อใหม่ที่โด่งดังมากคืออาเซียนของเราเนี่ยนะครับ
ค่ะ
<coughs> ก็ในพื้นที่อาเซียนเนื่องจากว่าเคยเป็นอาณานิคม ฝรั่งมาก่อน ถ้าพูดตรงๆเคยเป็นอาณานิคมฝรั่งมาก่อนแล้วฝรั่งนี่แหละเป็นคน ขีดเส้นแบ่งประเทศให้ตามผลประโยชน์ของเขา
ค่ะ
เจ้าอาณานิคมฝรั่งเศสเจ้าอาณานิคมอังกฤษฮอลันดาดัตช์อะไรเงี้ยนะครับรวมทั้งโปรตุเกสสเปนเงี้ย
ค่ะ
จากร่องรอยดังกล่าวผลดังกล่าวนี้ก็ทำให้ พื้นที่การปักปันเขตแดนเนี่ย <coughs> ก่อให้เกิดปัญหาตกทอดมาถึงปัจจุบัน
อืมค่ะ
อันนั้นก็จึงเป็นสิ่งที่ต้องเข้าใจก่อนว่าจึงมีขบวนการก็ดีองค์กรก็ดีนี้ที่ ขับเคลื่อนเพื่อกู้เอกราชหรือ ไม่พอใจที่ดินแดนตัวเองถูกขีดไปอยู่
อืม
ตามที่มหาอำนาจเจ้าอาณานิคมชาตินี้ขีดไปดึงไปเนี่ย
ค่ะ
เป็นธรรมดาก่อนเราต้องเราเราต้องเข้าใจเราเป็นคนอาเซียนเราต้องเข้าใจ
อือฮึ
ปัญหาของเราเราต้องเราต้องทั้ง
ค่ะ
ทั้งเข้าใจทั้งเห็นใจ หรือจะแก้ไข
จะได้รู้ว่าทำไมคนเหล่านี้ถึงต้องมีรวมกลุ่มกันเพื่อกระทำการแบบนี้
ยัง ติดอาวุธเพื่อที่จะแล้วก็เคลื่อนไหวเหล่านี้ก็คือเขาเขาก็คิดถึงความชอบธรรมของเขา
ค่ะ ค่ะ
ส่วนเรา <coughs> เราก็อาจที่จะมีความชอบธรรมของเรา
ค่ะ
ซึ่งก็ควรจะพูดคุยกันใช่ไหมครับ
ค่ะ
ก็กลับมายังประเด็นแล้วกันว่าตกลงในอาเซียนของเราเนี่ยมี
ค่ะ
ก็มีองค์กรมีขบวนการที่เคลื่อนไหวดังกล่าวเพื่อเพื่อที่จะ
ค่ะ
จัด พรมแดนสมัยอะไรเงี้ยอาจจะพูดง่ายๆจัดพรมแดนตัวเองสมัยหรือย้ายพื้นที่ตัวเองเข้าไปอยู่ในในประเทศที่ตัวเองต้องการหรือเชื่อมั่นอะไรแบบนี้เป็นต้นก็จะมีองค์กรเหล่านี้เช่น
อ๋อค่ะ
<coughs> องค์กรกู้เอกราชทั้งใน พื้นที่ภาคใต้ของฟิลิปปินส์
ค่ะ
เรือโมโรมินดาเนาหลายๆขบวนการนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ใน อินโดนีเซียเองก็มีหลายหลายองค์กรนะครับใน
ค่ะ
ในในมาเลเซียนี้อาจจะเบาหน่อยไม่ไม่ค่อยมีนะครับเพราะว่าค่อนข้างอังกฤษจัดไว้ดีของเขาตามความคิดนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีในภาคใต้ของประเทศไทยอย่างนี้เป็นต้นครับ
ค่ะ ค่ะอ่ะดังนั้นตอนนี้กลุ่มเหล่านี้ทุกวันนี้ยังมีการเคลื่อนไหวอยู่ไหมคะและระดับการเคลื่อนไหวของเขาเนี่ยมันจะเป็นภัย ต่อความมั่นคงของภูมิภาคไหมคะ
เอ่อกลุ่มเหล่านี้ยังคงมีความเคลื่อนไหวแน่นอน <laughs> ไม่ไม่งั้นคงล้มหายตายจากไปแล้วเขายังเคลื่อนไหวอยู่เพราะว่า เป้าหมายที่เขาต้องการและปัญหาเป้าหมายที่เขาต้องการเขายังไม่ได้รับ
ค่ะ
แล้วก็ ปัญหาที่เขามีหรือที่เขาเผชิญอยู่ก็ยังไม่ได้รับการแก้ไข อย่างเหมาะสมอย่างเหมาะสมผมคิดว่าทั้งสองสองฝ่ายนะ
ค่ะ
ทั้งฝ่ายผู้ที่เคลื่อนไหวในขบวนการกู้เอกราชเหล่านั้นหรือขบวนการติดอาวุธเหล่านั้นก็ก็ยังไม่สมปรารถนา
อืม
หรือ ผู้ที่เป็นรัฐบาล มีมี เป็นรัฐชาติรัฐสมัยใหม่ nation state สมัยใหม่ก็อาจจะยังไม่พอใจ
ค่ะ อืม
เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นผมคิดว่าการสมปรารถนาอาจจะ ไม่มีทั้งสองฝ่าย
อือฮึค่ะ
ดังนั้น การเคลื่อนไหวของกระบวนการเหล่านี้ยังคงมีอยู่แต่ว่ามากน้อยในแต่ละพื้นที่แตกต่างกันเช่นในฟิลิปปินส์อาจจะพัฒนาไปมาก
ค่ะ ค่ะ
แต่เมื่ออาทิตย์สองอาทิตย์ก่อนก็อาจที่จะมีการยิงกันฆ่ากันทหารและตำรวจฟิลิปปินส์เสียชีวิตไปหลายสิบนายอะไรอย่างนี้เป็นต้น
ค่ะ
แล้วก็กลับมาเจรจาตกลงกันใหม่ผมคิดว่าอันนั้นก็เป็นบริบทของฟิลิปปินส์
ก็คือในฟิลิปปินส์เนี่ยเป็นการต่อสู้ภายในประเทศของตัวเองซะมากกว่าอันนั้นอันนี้กลุ่มนี้ไม่น่าจะกระทบต่อความมั่นคงในระดับภูมิภาคจะว่าอย่างนั้นได้ไหมคะ
อ๋อ เอ่อ เอ่อต้องคิดว่า องค์กรทั้งหลายในในประเทศเหล่านี้ส่วนใหญ่ต่อสู้ mission ภารกิจและพันธกิจของเขาเองต่อสู้เพื่อ
อืม
เพื่อเรื่องของเขาเองก่อน
ค่ะ
แล้วก็กลุ่มเหล่านี้ไม่ได้มีศักยภาพ เหลือเฟือจนกระทั่งที่จะ ส่งออกถ้าถ้าเราพูดในภาพรวมนะครับที่จะส่งออกไปยังพื้นที่อื่นๆ
ค่ะ
เพราะปัญหาเขาเองเขาก็ยังล้มลุกคลุกคลาน
อืมฮึอืมฮึค่ะ
แล้วก็เนื่องจากการ แผ่การมีแผ่ขยายอำนาจหรือ อำนาจที่ มหาอำนาจอย่างยุโรปและตะวันตกเนี่ยเช่นเอาสหรัฐอเมริกาเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ตะวันตกสหรัฐอเมริกายังคงมีอิทธิพลอย่างสูง ซึ่งทำให้การเคลื่อนไหว ต่างๆเป็นไปได้อย่างจำกัดไม่ว่าเรื่องของเงิน เรื่องของของอาวุธหรือเรื่องของการ เคลื่อนย้ายผู้คนในในโลกนี้ก็ก็ยังคงเป็นไปอย่างลำบากเนื่องจาก สหรัฐอเมริกายังคงมีอิทธิพลหรือว่าตะวันตกชาติตะวันตกยังคงมีอิทธิพลอย่างสูง
อืมค่ะและอย่างกลุ่มติดอาวุธในอินโดนีเซียนะคะช่วงหลังๆเนี่ยเราเริ่มได้ยิน การเคลื่อนไหวข่าวคราวของกลุ่มนี้เยอะอันนี้น่าวิตกไหมคะอาจารย์คะ
เอ่อ กลุ่ม ติดอาวุธในอินโดนีเซียก็ยังอยู่ใน ในบริบทที่จำกัดมากๆวิถีของเขา
ค่ะ
หลังจากก่อร่าง สร้างประเทศขึ้นมาเนี่ย
ค่ะ
เขาได้มาสู่จุดยุติก่อน แน่นอนคงมีบางคนต้องการเป็นรัฐอิสลามต้องต้องการขับเคลื่อนแต่มาสู่จุดยุติว่า
ค่ะ
เราจะมีภาพลักษณ์อย่างนี้
อืม
เราจะมีบทบาทอย่างนี้
ค่ะ
เราจะเป็นวีรบุรุษ ของลัทธิโลกีไม่ไม่ใช่เรื่องกามารมณ์นะลัทธิโลกียะลัทธิทางโลก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คือเอาแต่เรื่องทางโลกเรื่องปากเรื่องท้องเรื่องความกินโดยเรื่องศาสนาเรื่องชะรีอะห์เรื่องพระบัญญัติอะไรเนี่ยนะ
อืม ค่ะ
เราเป็นเรื่องส่วนตัวอันนี้คืออินโดนีเซียก่อนเพราะฉะนั้น
ค่ะ
เมื่อรัฐบาลอินโดนีเซียที่เป็นประเทศมุสลิมที่ใหญ่ที่สุดยังเป็นแบบนี้อยู่สบายใจได้เพราะว่า
อือฮึ
ว่าตำรวจอินโดนีเซียทหารอินโดนีเซีย
ค่ะ
แล้วก็ ฝ่ายความมั่นคงอินโดนีเซียย่อมไม่ ยินยอมให้มีการเคลื่อนไหว
อืม
ในสเกลที่เกินกว่า limit
ค่ะ
คือแน่นอนผมว่ารัฐศาสตร์เนี่ยเขาอาจจะปล่อยให้มี
ค่ะ
มีการวิ่งถืออาวุธกระโดดไปกระโดดมาตามสุมทุมพุ่มไม้บ้างก็เพื่อที่จะให้คนมีทางออกบ้างแต่ว่าอยู่ในบริบทที่จำกัดมากๆ
อืม ค่ะ ก็เท่ากับว่าตอนนี้สถานการณ์ของกลุ่มติดอาวุธในหลายๆประเทศในเอเชียในอาเซียนเนี่ยก็ยังถือว่ายังยังพอได้อยู่นะคะยังยังคุมกันได้อยู่ไม่น่าจะลุกลามไปถึงขั้นเป็นการก่อการร้ายคงยังไม่ถึงขั้นนั้นนะคะเอาละค่ะและนี่ก็คือสถานการณ์ของกลุ่มติดอาวุธต่างๆในอาเซียนนะคะวันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์มากนะคะที่มาให้ข้อมูลขอบพระคุณค่ะ
ไม่ไม่ไม่ ครับครับ
ค่ะ